เขาจะกินไปเรื่อยๆ ครับงานที่ได้มันจะละเอียดนะครับเพราะว่าเดินในตรงนี้เดินเรียบเลยฮะ อ่าใช้ได้เลยนะครับสวัสดีครับผมอนุชิต thaicarpenter นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมมีแนะนำตัวเครื่องรีดอีกตัวนึงนะครับหรือว่า planer แต่ว่ารุ่นนี้จะเป็นรุ่น สิบสาม นิ้วของ WARRIOR นะครับเดี๋ยวเข้าไปดูในคลิปกันครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น สิบสาม นิ้วนะครับสองร้อยยี่สิบ โวลต์ก็คือไฟบ้านเราเนี่ยครับ หนึ่งจุดห้า แรงนะครับตัวนี้ก็เป็นรุ่นงานหนักเลยนะครับปรับสูงต่ำจากด้านบนเลยนะครับตรงนี้สูงได้ประมาณ หก นิ้วนะครับ ชื่อรุ่นเขาจริงๆก็คือ สิบสาม นิ้ว planer แล้วก็ molder molder คือเขาสามารถตีบัวได้นะฮะเขาจะมีตัวซองไว้ให้ก็คือรุ่นนี้ครับเขาจะมีซองข้างหน้าเอาไว้ให้นะครับแล้วเขาก็จะมีตัวในใบเนี่ยแหละครับเขาสามารถเปลี่ยนเป็นใบที่มีบัวได้นะครับตีแต่ว่าเราต้องมีใบที่ ถูกรับมาให้เป็นบัวเลยนะครับหรือว่า molder เนี่ยแหละครับเปลี่ยนลงไปนะครับตรงนี้ก็เป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับ สำหรับตัวนี้นี่น้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบห้าโลเขาก็จะให้มาเป็นแกนตรงนี้ด้วยเผื่อเรายกได้นะครับหน้าหลังเผื่อเสียบเข้าไปแล้วก็ตักได้นะครับ สำหรับด้านข้างตัวนี้เขาเป็นปุ่มสำหรับปรับความเร็วในการ feed นะครับคือว่าถ้าดันเข้าไปสุดเลยเนี่ยนะครับก็คือ สิบสอง รอบต่อนาทีแต่ถ้าเดินดึงตรงกลางนะครับ จะหยุดนะครับไม่ไม่วิ่งแล้วก็ถ้าดึงมาสุดเลยเนี่ยจะเร็วขึ้น ยี่สิบ รอบต่อนาทีครับตัวนี้ก็ให้หัวดูดฝุ่นแบบนี้มาเลยนะครับเราก็ใส่ท่อเข้าไปนะครับ ลูกกลิ้งก็ชุบมาสวยครับรับหน้ารับหลังแบบนี้เลยนะครับตอนนี้เป็นเสาเกลียวนะครับสี่เสาเลยเขาก็ใส่มากรณีที่มันเอียงหรืออะไรเราก็ปรับจากเจ้าตัวนี้แหละครับเนี่ยเขาทำมาค่อนข้างเรียบร้อยนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น สิบสาม นิ้วมีทั้งหมดสามใบนะครับแต่ผมใส่ดูแล้วค่อนข้างละเอียดอยู่นะครับเพราะว่าเขาปรับ speed ได้นะครับตรงนี้สังเกตว่าเขาจะให้มาเป็นลักษณะการล็อกที่เป็น taper อย่างนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้ครับเขาจะเปลี่ยนกรณีที่เราอยากจะใส่ตัว molder หรือว่าตัวที่เป็นบัวเนี่ยครับเราก็ใส่เปลี่ยนใบแต่ว่าท่านต้องมีใบที่มีมีคมหรือว่ามีลวดลายตามต้องการนะครับใส่เข้าไปคือเขาเขาทำให้เนี่ยสามใบนะครับส่วนใบตรงนี้นะครับ ก็เป็นใบสิบเจ็ดมิลนะครับกว้าง ยาวสิบสามนิ้วนะครับ เวลาเราถอดไปรับนะครับเราก็มีตัวตั้งใบให้เป็นง่ามเหมือนเครื่องใส่ชิดเราเนี่ยแหละครับเขาจะมีหัวน็อตสำหรับดันหลังใบนะครับแล้วก็ตั้งนะครับ หัวท้ายนี่นะครับให้ได้นะครับ อย่างที่บอกนะครับถ้าท่านใส่บัวเนี่ยนะครับแล้วก็อัดใบเข้าไปแล้วตรงนี้นะครับ เราก็ตั้งให้พอดีนะครับตรงนี้ อ่าข้างหน้าเพราะฉะนั้นซองที่จะใส่ไม้เข้าไปเนี่ยนะครับมันก็จะอยู่ในล็อกนี้เท่านั้นเนี่ยเขาจะมีซองไว้ให้เลยครับตัวนี้เป็นมอเตอร์ครับฟังเสียงกันดูก่อนนะครับ ครับก็จะเบาๆอย่างเงี้ยครับ นี่คือเดินช้านะครับอันนี้ถ้ากินเพิ่มเราก็หมุนตามเข็มนะครับเนี่ยฮะ เขาจะกินไปเรื่อยๆ ครับงานที่ได้มันจะละเอียดนะครับเพราะว่าเดินในตรงนี้เดินเรียบเลยฮะ อ่าใช้ได้เลยนะครับถ้าต้องการเดินเร็วเราก็ดึงออกมาในระหว่างเครื่องเดินนะครับ เนี่ยครับก็ได้ผิวงานที่ผมว่าโอเคนะครับสำหรับท่านที่อยากจะได้ งานสวยๆอย่างนี้นะครับครับสำหรับราคาในช่วงเปิดตัวนะครับวันนี้ สองหมื่นเก้าพัน รวมส่งทั่วประเทศด้วยนะครับแต่ถ้ามาหน้าร้านวันนี้ลดให้ หนึ่งพัน เลยครับ